คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้อาจจิค่อนข้างมืดจักหน่อยเด้อครับผมครับแอดมินเก่ามาเชียร์ก็พยายามหาบรรยากาศอยู่ครับผมเนื่องจากว่าพ่อศักดิ์เพิ่น ติดธุระช่วงเช้านะพี่น้องเนาะเพิ่นนัดแอดมินเก่ามาเชียร์ให้โทรสอบถามแนวทางตัวเลขประมาณ2 ทุ่มนี่ครับผมครับก็มีพี่น้อง FC หลายท่านเด้อครับผมอยากจะเห็นแนวทางตัวเลขของพ่อศักดิ์อีกเช่นเคยครับผมก็คือเลขเด่นหน่วย เลขคู่คี่บนล่างนะพี่น้องเนาะเขามาต่อเนื่องได้อครับผมหมวดบางหันกับติด2นะพี่น้องเนาะหน่วยล่างครับผม2ครับ กับงวดนี้กับไปเบิ้งน้ำกันเด้อครับผม ก่อนที่ไปเบิ้งตัวเลขของพ่อศักดิ์ละเอียดแอดมินกอมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณทางพ่อศักดิ์เด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้กับช่องแล้วก็ให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปฟังแนวทางเลขของพ่อศักดิ์กันเลยครับผม พ่อศักดิ์ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อศักดิ์เด้อครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับพ่อ ก็รอพ่อตามนัดเด้อครับผม2 ทุ่มครับ มื้อนี้ลูกกะจะมาขอแนวทางขอโชคขอลาภขอเลขเด่นเลขหน่วยคู่ขี่กับพ่อคือเก่าละครับผม
ครับ ครับ
อันงวดว่างหันพ่อได้บ่ครับผม
บ่ได้ครับ
โอ้ผ่านเนาะพ่อเนาะงวดว่างหันพ่อ บ่ได้เนาะพ่อเนาะเฉียดไป แต่ว่าไอ้
ครับ
หน่วยคู่คี่พอเขา ติด2ครับผม
ครับ
ติด2ติด2ลาง
ว่าหันให้8กับ2เนาะว่าหัน
แม่นครับมี8กับ2อยู่ครับผม
ครับ
ติดลาง
มันบ่เข้าให้27 28ว่าหันมันบ่เข้า
ครับ เฉียดครับพ่อ
ครับ
อัน กินข้าวแรงหรือเปล่าครับผม
กินแล้วครับ
ครับ <laughs> ได้ยังกินแรงเนาะพ่อ
โอ้เดี๋ยวหมกไก่
โอ้ครับครับ
ครับ
แต่เสียบอยู่พ่อ ครับ
ครับครับ
ครับ มื้อนี้ลูกกับจิมาขอแนวทางอีกเช่นเคยครับพ่อ เด่นบนแล้วก็หน่วยคู่คี่บนล่างครับพ่อเด่นบนล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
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 เป็นแนวทางเมืองพ่อ
ครับ
อัน
เอาพอเราไปบ่เนี่ย
พร้อมแล้วครับผม
เอาเรียกเด่นเนาะ
ครับผมเด่นบนล่าง
4กับ 8มื้อนี้ เด่นบนล่างก็4กับ8
4กับ8ต้องมา
ครับ
ครับพ่อ
4กับ8อาจจะลองจับคู่ให้เบิ่ง
ครับผม
ไอ้14 18
14 18
38
38
58
58
ครับ
ครับ
เอาไปซี่ครูสำนีแล้วก่อน
ครับพ่อ
ครับ
มักตัวใดพ่อนี่ในใจนี่สี่หาง
ในใจบ่ครับ
ครับพ่อ
มัก
ที่ว่าแห้ง
ไอ้ 14กับ58ครับ
14กับ58เอา พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง พอมีสามตัวป่ะครับ หรือว่าไปคู่คี่เลยบาทนี้
เอาไปคู่ขี้เลย
<laughs> ครับพ่อ หน่วย คู่คี่บอลอบนล่างครับผม
ครับ เอาคู่ก่อน
คู่ครับพ่อ
840
840 ขี้
517ครับ
517
ครับ
เลขคู่คี่กับ เลขคู่คี่พร แอดมินเก่ามาเชียร์เขียนไว้จังสี่เคยจับตัว กอดข้อกันกับมีด้วยครับผม บางเทียครับ
ครับ
ที่
โอเค
ครับพ่อ บางเทียกับมา8หางสี่ก็มีกันนี่ครับ
ครับ
14 47 50 54จังสี่ครับผม เคยมีไหมพ่อ
ครับ
เลี้ยงจังสี่แหล้วครับผม
ครับ
วันนี้ไปเบิ้งโอ้เขา กอดข้อกันมากก็มีครับผมตั้งคล้ายๆก็เป็นเลขตั้งรักไว้ครับผมพ่อ
ครับ
จังสี่กับ เป็นแนวทางได้คือกันครับผม
ครับ
มีเซียนหลายท่านเพิ่นก็ว่า1 กุมภานี่ก็ถือว่าเป็น เริ่มต้นที่ดีแล้ว ออกตรงมือ
เนี่ยเดี๋ยวครับมันออกมันบ่เป็นวันที่16เนาะ
แม่นครับพ่อ มันขาดเคลื่อนล็อกขาดเคลื่อนแล่มไปนะพ่อบางเทีย เหมือนปีใหม่ก็ออกวันที่30แล้วก็มาออก16มาออก17มกราคมสิพ่อ
ครับ
มีเซียนหลายท่านเพิ่นก็สิ คิดขาดเคลื่อนเป็นแต้มสองแต้มแต้มหนึ่งสิพ่อบนล่างสิ
ครับ
คิดว่างวด นี้คือสิ
บางหันให้อายุเท่าไหร่ก็58เนาะ มันฮอดมีนาก็59ไหม
บ่เนาะ
ฮอดมีนาก็59พอดีไหมเต็ม 59พอดี
โอ้น่าเสียดายเนาะพ่อ
ครับ
<laughs> จริงๆอะพ่อย่างหาเก่าเรียนว่าหาเก่าปีนี้ดิ
ครับ ครับ
โอ้น่าเสียดายพ่อ
มันเกิด06ไหมครับ
ครับผม
ครับ
ลูกจังไดลูกว่าในใจลูกว่าเอ๊ะ พ่อให้58บ่แม่นพ่อย่างหาเก่าบ่ในใจคิดอยู่ดิพ่อ
เมียน
ครับ ก็ ถือว่าใกล้เคียงอยู่พ่อ เล
ครับ
ขความฝันพ่อก็ได้ ฝันว่านั่น ท้องเสีย <laughs> ครับ
โอ้ยายว่าบ่ต้องซื้อดอกเจ้าก็ได้ฝันบ่ดีดอกปะนะ
<laughs> โอ้ ก็แล้วแต่คนจะตีนะพ่อเนาะ
ครับครับ
บางคนก็ว่ามีโชค บางคนก็ว่า
ครับ
อันบ่ได้โชค ครับ
ครับ
โอ้ก็ว่าใกล้เคียงกันอยู่ ถ้าพ่อบอกว่าพ่ออายุ59เนี่ยโอ้ย
ครับ
เต็มเต็มอีกแล้วพ่อเหมือนงวด36เลย
มันก็สิฮอดมีนาก็ฮอด59แล้ว27มีนานี่ก็ฮอด 59แล้ว
โอ้ยเสียดายนะพ่อ
ครับ
ลงอายุพ่อไป58
ครับ
<laughs> เกือบแล้วพ่อเกือบแล้ว
ครับ
ครับ เอาลองเบิ่งงวดนี้ครับ พ่อเดี๋ยวอันลูกสรุปแนวทางเลขพออันนี้จะข้างหนึ่งได้อครับผม ก่อนที่จะปิดคลิปครับพ่อ ครับ แนวทางเด่นบนล่างพี่น้องก็เรียกร้องขอมาเลยเด้อครับผม พร้อมทั้งเลขคู่คี่บนล่างของพ่อศักดิ์ครับผม เด่นบนล่าง งวดวันที่1 กุมภา65นี่ก็4กับ8เด้อครับผมพอเน้นพอเด่นให้แล้วก็มีจับคู่ก็มี1 4 1 8 3 8แล้วก็58ครับผม เน้นก็คือ14ครับผม แล้วก็58เนาะพี่น้องเนาะครับ ถึงว่าเลขงามอยู่ครับผม พอเน้นให้แล้ว สำหรับหน่วยคู่คี่บนล่างนี่ เลขเข่าดีเด้อครับผมพิจารณาดีๆครับผม คู่หน่วยครับผม840 คี่หน่วย517ครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง บางครั้งแอดมินก็มาแชร์ตั้งเลขไว้จังซี่จังซี่ก็จับคู่กันได้เด้อครับผม ครับ ครับพ่อครับ
ครับ
ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อศักดิ์เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
จะรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม ครับ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงนอนหลับฝันดีครับพ่อ เป็นสะพานบุญให้ลูกหลานเก่ามาเชียร์ได้โชคได้ลาภเด้อครับพ่อ
ครับ ครับ
ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
เอาครับพี่น้องครับกะได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางเลขพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดครับผม โอ้ยว่ามาเป็นแต่เสียดายเนาะพี่น้องอายุพอย่าง59ได้ครับผม ในคลิปงวดบางหันโค้งสุดท้ายที่แอดมินก็มาแชร์ได้ถามอายุพอ ที่พอฝันเกี่ยวกับตะของนะพี่น้องเนาะ พออันไปบอกน้ำเชี่ยว่าอายุ58ครับผม จริงๆพอก็ย่างอายุ59เมื่อเดือนมีนาสิฮอดนี่พี่น้องเนาะโอ้เป็นแต่น่าเสียดายครับผม ว่าเป็นหยังพี่น้องครับผม ก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วครับพี่น้องเนาะสำหรับที่พี่น้อง FC ที่ติดตามพ่อศักดิ์อาจจะได้ เข้าเต็มๆงวดนี้เด้อครับผมครับผม สำหรับคลิปนี้ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนของเก่ามาเชียร์ Channel ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่1 กุมภาพันธ์65นี่ครับผม ครับโดยคาถาเงินบ่ขาดมือเนาะพี่น้องเนาะเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ